สวัสดีครับนะครับค่ำมืดดึกดื่นนะครับเพิ่งเดินทาง กลับบ้านนะพี่น้อง ก็อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ มาส่งทางคอยเนี่ยเด้อ นะฮะ <laughs> นะพี่น้อง รู้สึกว่า มันจะวังเวงวิเวกโหวเหวนะครับ ขับรถคนเดียวลมเย็นจ้อยๆตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวพา ทุกท่านมาดูบรรยากาศนะครับ การขับรถกลับบ้าน นะครับ ยามค่ำคืน กลับคนเดียวได้พี่น้อง ขับคนเดียวนะครับ ข้างทางก็ ยังดีหน่อยนะครับ ป่าไม่ค่อยรก ป่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ข้างๆทางก็สะอาดสะอาดเนี่ยจังหน่อยเนาะ ไม่งั้นนี่ก็โอ้ อาจจะมีหลอนนะครับ อาจจะมีหลอน ทางกลับบ้านผมพี่น้อง ฝั่งนี้โล่งเลยนะครับ ป่าไม่มีนะครับ ค่อยชั่วหน่อย ก็มาเป็นหมู่นะครับ เป็นหมู่ส่งทางผมเลยเด้อนะครับ บรรยากาศก็ ลมเย็นเงียบเหงาพี่น้อง เอ้ย นะครับ ระยะทางแค่นี้เหมือนไกลไกลนะครับ เหมือนไกลมากเลยนะครับ เนี่ย ถนนเส้นนี้เนาะถ้าได้เป็นคอนกรีตนี่น่าจะดีนะครับเนี่ย ตอนนี้มันเป็น ทางดินแดงอยู่ เนาะ ถ้าได้เป็นคอนกรีตนี่น่าจะดีนะครับ เสียดาย น่าจะ ทำอีกไม่นานมั้ง เป็นคอนกรีตในป่านี่คนก็น่าจะมาอยู่เยอะนะผมว่านะ ถ้ามีคอนกรีตมีเสาไฟ เนาะ คนก็น่าจะมาอยู่ไร่อยู่นากันเพิ่มขึ้นนะครับ ในหมู่บ้านเริ่มเงียบเหงาเลยนะฮะทุกท่านเดี๋ยวนี้ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ มาอยู่ไร่อยู่นาคือตื่นมาแล้วได้ทำงานเลยนะครับ ถ้าเราอยู่บ้านกว่าจะตื่นมา กว่าจะออกนากว่าจะอะไร โอ้ย เสียเวลานะครับ กว่าจะได้เฮ็ดเวียกเนาะขนาดตื่นแต่เช้า 8-9 โมง เนาะอันนี้เราตื่นเช้า 6 โมง 7 โมงเราทำงานได้แล้วเช้าๆอากาศเย็นสบายเราก็ทำงานได้ไปช่วงหนึ่งแล้วเนาะแล้วเราก็สายๆร้อนเราก็พักผ่อนเนาะ พักผ่อนเย็นๆเราค่อยทำก็ได้เนาะ เราเลือกเวลาทำเพราะว่าเราอยู่หน้างานนี่ อันนี้ถ้าไปอยู่บ้านอยู่อะไรแล้วมันมาอยู่นา มันก็จะห่างงานมันก็สิยากพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในบริเวณบ้านแล้วพี่น้อง นะครับ ทำอะไรกัน ถึงท่าน หอดเฮือนแล้ว ยังไม่หลับไม่นอนกันเลย เก็บรถไปบ้านแม่ก่อน เรียบร้อยถึงบ้าน พอนอนแล้ว นี่ได้แมงมัน แมงมันมาทางนี้ไม่มีเลย เฮ้ยแปลก ทางนี้ไม่มีเลย ทางบ้านใน มันมีเยอะเลยนะเมื่อกี้นี่ หรือว่าเราเก็บบ่อยแล้วไม่ออกมาเลยแถวนี้ นี่ได้พอคั่วเลยผมนี่ นั่งคุยโซเลกันไปโซเลกันมา ได้ของมากินเฉยเลย นะครับ ได้อาหารเช้านะเนี่ยผมกินอาหารเช้าเลยนะนี่
อะไรจ้ะ สวัสดีค่ะ อ้าว
ตรงนี้ไม่มีเนาะ
ฮะ
ตรงโน้นเยอะค่อยนั่งคุยนั่งโซเลกันแล้วค่อยก็เก็บมาเลยฮะเนี่ย
แล้ว อุ้ยตรงนู้นทำไมเยอะจัง
เออ นะ
โอ้
ได้อาหารเช้าแล้วได้นั่นเลย เขาไม่เก็บกัน
ก็เขาไม่รู้ไงเขากินไม่เป็น
เขารู้เขาบอกว่าค่อยกินค่อยก็กินเขาก็เล่าให้เขาฟังเลยแต่เขาก็บอก คือเขาไม่เคยกินเนาะเขาก็เลยไม่นี่กันเขาก็เลย
ใช่ ใช่เขายังไม่เคย
เขาก็เลยบอกโมเป็นยังเดี๋ยวค่อยกินเอง เพราะว่าบอกภรรยาค่อยพากินเดี๋ยวถ้าเมาค่อยก็เมากับภรรยาค่อยสองคนเด้อค่อยว่าสิ
ไม่เมา
<laughs> เออ ถ้าเมาใครเขาจะกินล่ะใช่ไหม
<laughs>
เออนั่นยุกยิกยุกยิกเลยสดเลยเยอะเมื่อกี้ตัวสีผู้เอ้ยตัวสีผู้สันตัวผู้ก็มีเยอะนะ
ตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมีย
แล้วมันไม่กินนะตัวผู้ทำไมไม่เอากิน
ไม่อยู่บ้านไม่เคยมีใครกิน
มันไม่อร่อยปะ มันไม่อร่อยอ่ะ
ไม่รู้สิ จำได้ว่าอยู่บ้านเขาไม่เคยกินกันเขากินแต่แบบนี้
อืม
กินแต่ตัวเมีย
อืม
เขาบอกตัวเมียหอมแล้วก็มันกว่า
อืมจริงเมื่อเช้าคั่วค่อยกิน
<laughs>
คือประมาณ กินเนาะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยก็อิ่มข้าวแล้วข้าวเช้าอ่ะ
อ่ะ
กินก็ข้าวเหนียว แล้วก็ทำแจ่วดีๆเนาะ
เขา ที่เขาจำได้อ่ะ
อิ่มแล้ว
ตอนอยู่บ้านแต่ก่อนอ่ะ เกือบเต็มขวดได้เยอะมากพากันเก็บคือนั่งเฝ้าหลุมลงรูที่มันออกมาเลยมันโผล่ขึ้นมาก็หยิบใส่หยิบใส่
อือหือ
หยิบใส่หยิบใส่
เลือดเย็นมากเลยยังไม่ให้บินเลยอะ ไม่ <laughs> ให้โอกาสในการบินเลย
<laughs> มันบินมามันก็บินได้ไม่นานมันก็ตกลงมาแล้ว
อืมใช่
อืม
อืมอ่ะก็
คือมันออกมาเพื่อ ผสมพันธุ์กับตัวผู้
อืม
เห็นไหมเวลามันออกมาตัวผู้จะรุมเลย
ใช่เต็มเลย
อืม
บางตัวโดนลุมจนเดินไม่ไหว <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้พี่น้องได้แมงมันมาคั่วกินแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ